ประกาศรายชื่อ สิบหก นัก volleyball สาวไทยพรพรรณ ศศิภาพร คัมแบ็กลุยศึก สองพันยี่สิบสี่ สนาม สาม ที่ฮ่องกงแฟนๆทึ่งเป็นทีมสมบูรณ์ที่สุดตั้งแต่เริ่มรายการมาก็ประกาศออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ สิบหก รายชื่อของนักกีฬา volleyball หญิงทีมชาติไทยของเราที่จะได้เดินทางไปลุยศึก สองพันยี่สิบสี่ สนามที่ สาม ที่ฮ่องกงประเทศจีนซึ่งทั้ง สิบหก รายชื่อที่ออกมาก็ต้องบอกเลยว่าสร้างเสียงฮือฮาให้กับแฟนๆได้พอสมควรเพราะทีมชุดนี้ทำเอาแฟนๆพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเป็นชุดที่มีผู้เล่นตัวหลักครบที่สุดตั้งแต่เริ่มแข่งในรายการนี้มาเลยเพราะเป็นการคัมแบ็กกลับมาลงสนามอีกครั้งของเซตเตอร์มือหนึ่งของทีมชาติไทยอย่างชมพู่พรพรรณที่เจ้าตัวได้รับอาการบาดเจ็บจากการแข่งขันในสนามแรกและอีกหนึ่งคนที่ได้ถูกเรียกกลับมาอีกครั้งเช่นเดียวกันนั่นก็คือทางด้านของออมสินศศิภาพรที่ฟอร์มค่อนข้างหลุดไปในสนามแรกทำให้ไม่ได้ถูกเรียกไปในสนามที่สองนั่นเองโดยรายชื่อของทั้ง สิบหก คนในรอบนี้ก็จะประกอบไปด้วยผู้เล่นในตำแหน่งตัวรับอิสระหรือลิเบโรอย่างปิยนุชแป้นน้อยและจิดาภานาหัวหนองต่อไปเป็นตำแหน่งเซตเตอร์ที่แน่นอนว่าได้ทางด้านของชมพู่พรพรรณกลับมาพร้อมกับเซตเตอร์ทั้งสองคนจากสนามที่สองอย่างนุกนิกณัฐนิชากับเนยกนกพรและในตำแหน่งบอลเร็วหรือมิดเดิลบล็อกก็จะเป็นทางด้านของกัปตันทีมอย่างแนนทัดดาวนึกแจ้งเตยหัตถยาบำรุงสุขทิชากรบุญเลิศและได้มีการเพิ่มวิมลรัตนพันธ์เข้ามาต่อไปเป็นตำแหน่งบีหลังที่ยังคงใช้คู่เดิมนั่นก็คือทางด้านของบีมพิมพิชยากกรำกับโมเมธนัชชาสุขสดมาถึงตำแหน่งสุดท้ายอย่างตำแหน่งหัวเสาที่ได้ตัวหลักก็ยังไปกันครบทั้งเพียวอัจฉราพรคงยศที่คาดว่าในสนามสามนี้สภาพร่างกายของเจ้าตัวน่าจะสมบูรณ์มากขึ้นพร้อมกับผู้เล่นชุดเดิมอย่างสองวิภาวีบุ๋มบิ๋มชัชชุออนยูฟ่าดลพรพร้อมกับการกลับมาของออมสินศศิภาพรนั่นเอง
ก็ประกาศออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ สิบหก รายชื่อของนักกีฬา volleyball หญิงทีมชาติไทยของเรา ที่จะได้เดินทางไปลุยศึก volleyball เนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ สนามที่ สาม ที่ฮ่องกงประเทศจีน ซึ่งทั้ง สิบหก รายชื่อที่ออกมาก็ต้องบอกเลยว่าสร้างเสียงฮือฮาให้กับแฟนๆได้พอสมควร เพราะทีมชุดนี้ทำเอาแฟนๆพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า เป็นทีมที่ผู้เล่นตัวหลักครบที่สุดตั้งแต่เริ่มแข่งรายการนี้มาเลย เพราะเป็นการคัมแบ็กกลับมาลงสนามอีกครั้งของเซตเตอร์มือหนึ่งของทีมชาติไทยอย่างชมพู่พรพรรณที่เจ้าตัวได้รับอาการบาดเจ็บจากการแข่งขันในสนามแรก และอีกหนึ่งคนที่ถูกเรียกกลับมาอีกครั้งเช่นเดียวกัน นั่นก็คือทางด้านของออมสินศศิภาพรที่ฟอร์มค่อนข้างหลุดไปในสนามแรก จึงทำให้ไม่ได้ถูกเรียกไปในสนามที่ สอง โดยรายชื่อของทั้ง สิบหก คนในรอบนี้ก็ประกอบไปด้วย ผู้เล่นตำแหน่งตัวรับอิสระหรือลิเบโรของทีมอย่างปิยนุชแป้นน้อยและจิดาภานาหัวหนอง ต่อด้วยตำแหน่งของเซตเตอร์ที่แน่นอนว่าได้ทางด้านของชมพู่พรพรรณกลับมา พร้อมกับเซตเตอร์ทั้งสองคนจากสนามที่ สอง อย่างนุนิกณัฐนิชากับเนยกนกพร และในตำแหน่งบอลเร็วหรือมิดเดิลบล็อกก็ยังเป็นทางด้านของกัปตันทีมอย่างแนนทัดดาวนึกแจ้ง เตยหัตถยาบำรุงสุขทิชากรบุญเลิศ และได้มีการเพิ่มวิมลรัตนพันธ์เข้ามา ต่อไปเป็นตำแหน่งบีหลังที่ยังใช้คู่เดิมตั้งแต่สนามแรกนั่นก็คือทางด้านของบีมพิมพิชยาโกกลำกับโมเมธนชาสุขสดและมาถึงตำแหน่งสุดท้ายอย่างตำแหน่งหัวเสาที่ตัวหลักก็ยังไปกันครบทั้งเพียวอัจฉราพรคงยศที่คาดว่าในสนามที่สามนี้สภาพร่างกายของเจ้าตัวน่าจะสมบูรณ์มากขึ้นพร้อมกับผู้เล่นชุดเดิมอย่างสองวิภาวีบุมบิมชัชชุออนยูฟาโดลพรพร้อมกับการกลับมาอีกครั้งของออมสินศศิภาพรนั่นเองโดยหลังจากที่มีการประกาศรายชื่อของนักตบสาวไทยทั้งสิบหกคนออกมาก็เรียกได้ว่าสร้างเสียงฮือฮากับแฟนๆเป็นอย่างมากเรียกได้ว่าเป็นทีมที่สมบูรณ์ที่สุดของทีมชาติไทยตั้งแต่เริ่มแข่งรายการ volleyball เนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ มาเลยแต่ก็ต้องรอดูกันอีกทีว่าพรพรรณที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาจะได้ลงสนามมากแค่ไหนเพราะเชื่อว่าสภาพร่างกายน่าจะยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และโค้ชน่าจะยังให้เล่นเป็นตัวสำรองไปก่อนแล้วให้ลงไปช่วยทีมในบางจังหวะเท่านั้นหรืออาจจะไม่ได้ลงสนามเลยก็เป็นได้เพื่อรักษาสภาพร่างกายของนักกีฬาให้สมบูรณ์ที่สุดในการแข่งขันรอบ final นั่นเองส่วนใครที่กำลังสงสัยว่าทำไมทีมชาติไทยของเราถึงส่งรายชื่อนักกีฬาถึงสิบหกคนทั้งที่ความเป็นจริงสามารถส่งรายชื่อผู้เล่นที่จะลงสนามทั้งสี่นัดในสนามที่สามนี้ได้เพียงแค่สิบสี่คนเท่านั้นก็ต้องบอกเลยว่าทางรายการสามารถให้ส่งรายชื่อนักกีฬาเกินได้อยู่แล้วแต่ก็จะยังส่งรายชื่อลงสนามได้สิบสี่คนเหมือนเดิมและอีกสองคนก็จะไม่ลงสนามเลยแต่ถ้าหากเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาจริงๆเช่นนักกีฬาทั้งสิบสี่คนที่ส่งไปมีคนใดคนหนึ่งได้รับอาการบาดเจ็บกระทันหันก็สามารถสลับรายชื่อของนักกีฬาที่เอาไปเผื่อทั้งสองคนได้ถ้าหากผ่านการเห็นชอบของ volleyball เนชั่นลีกว่าเห็นสมควรแล้วจริงๆแต่ถ้ารายชื่อทั้งสิบสี่คนที่ส่งไปไม่ได้รับอาการบาดเจ็บและไม่มีเหตุผลฉุกเฉินอะไรเลยอีกสองคนที่เหลือก็จะไม่ได้ลงสนามนั่นเองก็ต้องรอดูกันต่อไปละครับว่าในสนามที่สามนี้สิบสี่รายชื่อตัวจริงที่ได้ลงสนามจะมีใครบ้างแล้วอีกสองคนที่ไม่ได้ลงจะเป็นใคร